เฮ้ยพวกเราทำไมแก๊งพวกเรามีแค่นี้วะ เฮ้ย ฮะทำไมแก๊งพวกเรามีแค่นี้ เฮ้ยนี่นายเจฟ เจฟ เจฟเว้ย เชี่ย ทำไมวะ เฮ้ยหรือว่าแก๊งคุ้ยเขียวเฮ้ยนายรู้จักแก๊งคุ้ยเขี่ยไหม ถามเนี่ยได้ยินแก๊งคุ้ยเขี่ยไหมเคยได้ยิน อ๋องั้นก็ไปซะเคยได้ยินอ่ะ เคยได้ยิน แล้วมันทำอะไรกับแก๊งเราบ้างก็ต่อยนะ อ๋อ งั้น ถ้าอยากเจอกันก็ ไปหาหมอนะ
Why are you still breathing?
ไม่เอามึงอยู่ละไปไปไปหาหมอ แก๊งคุ้ยเขียว ได้ยินว่ามันมีมันมีมันมีถึงกันแค่สิบคนนี่หวะ โหแม่งเล่น เล่นแก๊งจางกัวไปโคตรเยอะเลยโอ้โห เอ้ย ไม่เหรอ เออเจริญ เออเจริญละเจริญละ เจริญละเออเจริญละ อุ้ยเชื่อเขาสูงเลย อุ้ยบั๊กของเกมบั๊กของเกมตาย โอ้ยเกือบตาย อือหือตาย อะไรวะ ไปไปหาแก๊งคุ้ยเขี่ย โอ้โหแม่งลำแก๊งจากัวไป โหดูมันเล่นแก๊งจากัวไปโคตรเยอะเลย โอ้เดี๋ยววันนี้ต้องไปคุยกัน แก๊งจากไก่แก๊งคุ้ยเขี่ย โอ้โหเล่นอะโอ้โหแก๊งจากัวลูกน้องเกือบหมด เหลือแค่ไม่กี่คนได้ยินว่ามีสิบคน สิบคนแล้วเก๋าใช่ไหมได้ สิบคนแล้วห้าวแล้วเก๋าฮะ มามาได้ยินว่าสิบคนแล้วห้าวแล้วเก๋ามาดิ มา มาดิได้ยินว่าสิบคนห้าวแล้วเก๋าใช่ไหม ห้าวด้วยใช่ไหมมึงพวกมึงเหรอ อ่ะอ่ะเล่นทีละคนเลย มาเล่นทีละคนเลยเล่นทีละคนเลยมา มา เสร็จไปแล้วหนึ่งลาย มาดิ อืม อืม ล่วงไปดิมึง เอ้ยตก เกือบ ล้มอะไรมาทางหน้าวะโอ้โห ยังไม่ยอมนะไม่ยอมนะ ไม่ยอมนะต้องมาทำอะไรแก๊งคุ้ยเขี่ยฮะ ไม่ยอมนะเว้ย ฮะแก๊งคุ้ยเขี่ย อ้าวฮะไหนลูกพิงอยู่ไหนลูกพิงอยู่ไหนมามาลูกพิงอยู่ไหนมาดิ มาดิ ไม่อยากใช้ปืนนะไม่อยากใช้ปืนนะ มาดิ อ่ามาดิ ห้าวห้าวไหนลูกพี่มึง คนไม่ใส่หมวกใช่ไหมลูกพี่มึง เออเออ แค้นว่ะแค้นในแก๊งคุ้ยเขี่ย ไม่ได้ละ เดี๋ยวไปเจอกันแก๊งคุ้ยเขี่ย มาไอ้ห่า ครั้งที่แล้วเล่นกูซะกลางโคมาเลยมึงมาดิ มึงมา มึงมา เลือดกูน้อยเฉยเลือดกูน้อยเฉยเลือดกูน้อยเฉยมา กูให้เวลามึงเออเฮ้ยมามาดิ กูให้ มึงทำอะไรกูก็ได้นะทั้งหมดเลยมา มาดิ
Piece of shit!
ทั้งหมดเลยมา อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอืม พวกแก๊งมึงโหดเหรอฮะ แก๊งมึงโหดเหรอ อะไรเนี่ยเอ้ยครั้งที่แล้วเลือดกูน้อยเฉยนะ นี่ต่อยลูกน้องตัวเองตกด้วย เออ มาดิซ้ำศพเลย
You entitled piece of shit!
ดิ อะไรวะแก๊งกุ้ยเขียงดีแค่นี้เหรอ โอ้ยแก๊งพวกนี้ เล่นกับลูก เล่นจางกัวหมดเลยนะนะ จำไว้แก๊งคุ้ยเขี่ยถ้ากูมีพวกมึงก็ตายหมดแล้ว ไอ้แก๊งคุ้ยเขี่ยเอ้ยเอ้ยออกจากรถ นี่ออกทันเป็นไง งั้นตกเหวไปแล้ว โถเอ้ย ไงแก๊งคุ้ยเขี่ย ไปเจอกันที่สวรรค์แล้วกัน โถ โอ้ยพวกแก๊งคุ้ยเขี่ยนี่ เป็นได้ก็แค่นี้แหละแก๊งคุ้ยเขี่ยเอ้ยอุ้ย โอ้ยเกือบตายอะไรวะ โอ้โหอะไรของมันอุ้ย ลุกอย่าบอกนะลุกขึ้นได้ เออ มาขยับมานี้นะขยับมานี้นึง อุ้ย ขยับมานี้นึงเออ โอ้โหแก๊งคุ้ยเขี่ยนึกว่าจะแน่ นึกว่าจะแน่ โอ้โห กิ้งกลายเป็นลูกเต๋าเลยแม่เจ้าโว้ย อ่อนแอจังนะ โอ้โห โอ้โห โอเคทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าแก๊งคุ้ยเขี่ย